คนก็รู้แล้วสินะว่าถ้าผมพามาอยู่ตรงนี้ผมจะพาทุกคนไปไหนได้ไงครับผมจะพาทุกคนไปซื้อกัญชาในเซิร์ฟ GTA San MINNY นะครับ กัญชาที่เรามีก็เฟี้ยวเงาะอยู่แล้วนะครับสมุนไพรอยู่ในปอดทั้งนั้นเลยอ้าวไอ้ทัด นี่แม่งอร่อยเหลือเกินนะครับปืดเข้าไปหนึ่งที อู้แบบสด โอเคครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปซื้อกัญชาในเซิร์ฟมินนี่กันนะพี่ทัศน์มาอยู่อะไรตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปซื้อกัญชานะซื้อกัญชาก็อยู่หน้าอู่นะครับถ้าใครจะซื้อแนะนำว่าเตรียมเงินไว้สัก10,000 บาทนะครับ เพราะขีดละ50,000เลย หรือ5,000แล้วว่ากูจำไม่ได้ ไอ้ตายเอ้ย ไม่นะ ไม่ มาแล้ว โอ้ อุ้ยสัตว์เอ้ย กัญชากูไม่ช่วยอะไรเลย ปืนเข้าไป อุ้ยเอ้ยเชี่ย แม่งกูต้องวิ่งอยู่แล้วเนี่ยไม่เป็นไรพลัง ไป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  ก็ที่ซื้อกัญชาในเซิร์ฟนี้ก็จะอยู่ใน safe zone หน้าอู่เลยนะครับผมนี่ตรงนี้เลยวิ่งมาปาดขวาระวังผลกระโดดไปเขาวงแดงซื้อครับผม1 กรัม50 กรัมจัดมาครับผม50,000 บาท เวลาจะถ้าทุกคนไม่มีบ้องนะครับผมแนะนำวิ่งตามผมมาเลยนะครับผมถ้าอยากได้บ้องก็ผมว่าจะซื้อบ้องกัญชาทองคำอยู่แต่เงินก็ยังไม่พอนะครับ ไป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 วิ่ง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 แล้วก็ทับไปตรงนี้นะผมบาย นี่เลือกซื้อมาเลยครับผมไฟแช็ก1 ดอกแล้วบ้องกัญชาไม้ไผ่นะครับ เวลาเราจะสูบก็ทับดูดเนื้อเลยนะครับตอนแรกก็ทับหยิบบ้องมาก่อนนะครับผม แล้วก็ทับดูดเนื้อนี่ปืดกันไปหนึ่งหลุม อู้ ตีละ โว้ ก็ถ้าใครจะเล่นมินนี่นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ